PM 2.5 ภัยร้ายในอากาศที่เราหายใจ ร่วมเปิดมุมมองและแนวทางการลดฝุ่นละอองขนาดเล็กจากการขนส่งและโรงงานอุตสาหกรรม รวมถึงแนวทางการจัดการกับฝุ่นพิษนี้อย่างยั่งยืน
ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ยังคงเป็นปัญหาสำคัญที่ทางรัฐบาลเร่งแก้ไขปัญหา เพราะไม่เพียงแต่จะส่งผลต่อสุขภาพเท่านั้น ยังส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสร้างมลพิษอย่างเป็นวงกว้าง ปัจจุบันหลายหน่วยงานเร่งแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะด้านการขนส่งและโรงงานอุตสาหกรรมนายธนัญชัยวรรณสุขผู้อำนวยการสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ 13 ชลบุรีเปิดเผยว่ากรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีนโยบายในการตรวจควันดำรถร่วมกับสำนักงานขนส่งทุกจังหวัดทั่วประเทศและมีมาตรการรถรัฐลดมลพิษเพื่อลดฝุ่น PM 2.5
ครับสำหรับเรื่องควันดำก็เป็นนโยบายหนึ่งของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมฮะเราแบ่งเป็น2ส่วนนะฮะหนึ่งตรวจบังคับใช้กฎหมายนะครับเราได้มีการปรับมาตรฐานควันดำใหม่นะฮะรถดีเซลขนาดเล็กหรือรถปิกอัพแล้วกันนะฮะได้ปรับมาตรฐานนะครับให้มีค่าควันดำไม่เกิน30%นะฮะตั้งแต่ปี 66 เป็นต้นมานะครับสุ่มนะครับตรวจร่วมกับสำนักงานขนส่งนะครับทั่วประเทศสำนักงานขนส่งก็จะดูรถบรรทุกขนาดใหญ่นะครับสำหรับอีกนโยบายหนึ่งก็คือโครงการ รถรัฐลดมลพิษนะคือรถยนต์ราชการเนี่ยเราจะให้มีความเข้มงวดมากกว่านะฮะค่าควันดำเนี่ยให้ไม่เกิน25%นะเข้มกว่าของประชาชนทั่วไปซึ่งอันนี้รถราชการทุกคันนะฮะจะต้องเป็นรถที่เป็นตัวอย่างนะครับมีค่าความทึบแสงหรือค่าควันดำเนี่ยเป็นไปตามมาตรฐานอันนี้ก็เป็นการช่วยดูแลในเรื่องของการลดการระบายฝุ่นขนาดเล็กสู่บรรยากาศด้วย
นอกจากนี้ในส่วนของภาคอุตสาหกรรมการปล่อยควันจากโรงงานก็ยังเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ต้องเฝ้าระวังโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดชลบุรีและจังหวัดที่มีนิคมอุตสาหกรรม
สำหรับภาคอุตสาหกรรมก็จะเป็นของกรมโรงงานและสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดตรวจตรานะครับในเรื่องของการระบายของปล่องโรงงานบางประเภทนะฮะที่ไม่ได้มีการกำหนดให้เป็นมาตรฐานของโรงงานเนื่องจากว่า โรงงานเขาจะมีแบ่งเป็น2ส่วนโรงงานบางประเภทจะต้องมีการติด เซมนะครับเซมก็คือเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ที่จะรายงานคุณภาพอากาศนะครับส่งไปที่ส่วนกลางอันนี้จะดูว่าในขณะที่ ประกอบการเนี่ยได้มีการระบาย คุณภาพอากาศเป็นไปตามมาตรฐานหรือไม่กับโรงงานทั่วไปโรงงานทั่วไปนี้ก็อาจจะมีการตรวจวัดแล้วแต่ประเภทของโรงงานนะที่ทางอุตสาหกรรมจะสุ่มตรวจบ้างหรืออาจจะมีการรายงานประจำปีบ้างครับถ้าเกิดประชาชนเห็นมีการระบายน้ำทิ้งหรือมีควันดำเนี่ยก็เขาก็จะมีการรายงานนะหรือร้องเรียนมาซึ่งไปตรวจสอบก็จะต้องรีบออกคำสั่งทางปกครองหรือแก้ไขปัญหาต่อไปอันนี้น่าจะไม่ค่อยมีปัญหามากนะ
มาตรการต่างๆจากหน่วยงานภาครัฐเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่จะช่วยลดฝุ่น PM 2.5 แต่การร่วมมือกันของทุกคนเป็นสิ่งที่จะช่วยให้การแก้ไขปัญหาเกิดความยั่งยืน
ครับผมคงมีคำแนะนำ3ประการนะครับประการที่1คือเราต้องลดการเผาลดแหล่งกำเนิดให้เยอะที่สุดนะฮะหรือเป็นหูเป็นตานะครับแจ้งนะครับอย่างน้อยที่สุดศูนย์ดำรงธรรมกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือนายกสอบตสทในพื้นที่ก็ได้ครับช่องทางที่2ก็คือ เราต้องติดตามสถานการณ์นะผ่านแอปพลิเคชัน Air for Thai ปกป้องตนเองก็คือสวมหน้ากากป้องกันหรืออยู่ในห้องนะครับไม่ไปประกอบกิจกรรมในที่โล่งระดับที่3เนี่ยก็คือ ก็คงจะฝากดูแลนะครับแจ้งเตือนประชาสัมพันธ์หรือทุกท่านก็แนะนำคนในครอบครัวนะครับที่ก็อาจจะไม่เข้าถึงข้อมูลนะฮะให้รู้จักนะภัยของ PM 2.5 ก็คงต้องดูแลตนเองด้วยนะครับ
ฝุ่น PM 2.5 มลพิษใกล้ตัว ร่วมกันแก้ไข แก้ได้ด้วยมือเรา พันวิภาราษฎรนิยมทีมข่าวสวทชลบุรี รายงาน